โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling ARISE นะครับเนาะเมื่อวานนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเกี่ยวกับเกมเนี่ยทำไมมันเดินไม่ได้ผมดาวน์โหลดมา 3 ชั่วโมง ลบเกมลงใหม่ดาวน์โหลดมา 6 ชั่วโมง มันเล่นไม่ได้สักทีเลยเกมมันเป็นอะไรนะครับผมก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันเปิด Open Beta แบบ Soft Launch ก็คือยังไม่เป็นทางการ มันอาจจะมีบั๊กได้นะครับแล้วก็โทรศัพท์บางรุ่นของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะบั๊กอาจจะเป็นเฉพาะบางรุ่นเพราะว่าบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ อย่างเช่นผมใช้ vivo iQOO 11 เนี่ยนะครับก็ไม่เจอปัญหาแต่บางคนใช้ Xiaomi 11 Pro เจอปัญหานี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมปัจจุบันทางตัวเพจเนี่ยเขามีการประกาศออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับแจ้งอัปเดตนะครับแนะนำสำหรับ Android นะครับแสดงว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาแค่ Android นะสำหรับผู้เล่นที่พบปัญหาไม่สามารถเดินได้ใน Android โทรศัพท์บางรุ่นนะครับขอความกรุณาดาวน์โหลดนะครับเวอร์ชั่น เกมเนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขตามประกาศนะครับก็คือเป็นการอัปเดตแนะนำสำหรับ iOS วันที่ 21 เดือน 3 นั่นเองก็คือไปที่ลิงก์นี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี้ยนะไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับเนาะรายละเอียดอัปเดตนะครับแก้ไข UI ของเกมนะครับปรากฏในการใช้งานบนเครื่อง iOS นะครับและไม่สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับหลังจากอัปเดตแนะนำแล้วจะไม่สามารถใช้เกม patch บนเครื่อง iOS ได้ก็คือบางทีเราอัปเดตเสร็จเราอาจจะต้องออกหรือว่า restart เครื่องใหม่ก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะเวลาปรากฏเนี่ยของการอัปเดตของปุ่มเนี่ยอาจจะอยู่บน store แตกต่างกันพูดง่ายๆคือแต่ละรุ่นแตกต่างกันอาจจะเป็น Xiaomi 8 มาก่อนหรืออาจจะ Xiaomi 11 มาก่อนก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าเขาเขียนบอกชัดเจนนะว่าเวลาการปรากฏของปุ่มอัปเดตใน store เนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะในแต่ละรุ่นแน่นอนแหละผมคิดว่าหากอัปเดตแอปพลิเคชันบน store นะไม่อัปเดตเนี่ยขอความกรุณา reset store อีกครั้งและดาวน์โหลดก็คือถ้าเราเข้า store แล้วไม่เจอสักทีก็ลองออกแล้วก็ reset เข้าใหม่ดูนะครับเนาะขอความกรุณาอัปเดตผ่านทาง store เพื่อให้เกมปรับใช้ข้อมูลที่อัปเดตและเล่นได้ตามปกติไม่แนะนำนะครับอัปเดตผ่านแอปนอกเช่น TapTap หรือว่า Cool App นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเขาแนะนำให้อัพใน Store นะ Play Store อย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากที่อัปเดตแนะนำ เมื่อเข้าเกมครั้งแรกอาจต้องดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเข้าเกมปุ๊บเนี่ยหลังอัปเดตก็อาจจะมีการดาวน์โหลด patch เพิ่มเติมขออภัยในความไม่สะดวกในการเล่นเกมทางเราจะพยายามนะครับอย่างสุดความสามารถเพื่อมอบสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณค่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังดาวน์โหลดอะไรไม่ได้ก็กดไปที่การอัปเดตตัวนี้นะครับมันก็จะมีการอัปเดตเด้งขึ้นมาสามารถดูได้ตามตัวนี้เลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่ Google Play Store ของตนเองเนี่ยเพื่อแนะนำให้อัปเดตก็อย่างที่บอกค้นหาคำว่า Solo Leveling Arise แล้วเข้าไปที่ Google Play เนาะแล้วก็ไปกดอัปเดตในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพิมพ์ไปเลยแล้วก็กดอัปเดตไปเลยนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเผื่อใครอยากเข้ามาอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจของเขาไว้ให้แล้วกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ